ก็วันนี้เราได้รับเกียรติอีกสักครั้งหนึ่งนะครับกับพี่แท็ก
ครับ
นะมาโชว์ตัว เอ อาร์ ซึ่งจริงๆอ่ะถ้าถ้าจะมองตามส่วนนะเราเปลี่ยนเมื่อก่อนเราเราสนใจเรื่อง วี อาร์ อย่างเดียวเนาะเดี๋ยวนี้คือมันเป็น
ครับ
เอ อาร์ ร่วมกันนะมันไม่ได้ Virtual อย่างเดียวแล้วเขาเรียกอะไรมัน
ใช่
Augmented Augmented Reality อย่างเงี้ยเหรอ
มันเป็นอะไรอะ เอ็กซ์ อาร์ อะไร
เออ เอ็กซ์ อาร์ ก็ใหม่กว่าเข้าไปอีกนะครับ
ผมผสมนะครับ
เอ็กซ์ สิบ
ครับ
เพิ่มเข้าไปอีก
เออ
โอเคแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือมันเป็นส่วนหนึ่งของการนำเสนอนะครับเมื่อเช้าเพิ่งเห็นในฟีดก็คือร้านเกมในกรุงเทพที่ทำเป็น วี อาร์
ครับ
เยอะขึ้นนะคือเมื่อก่อนเราเห็นเกมอะไรเขาเรียกร้านเน็ตใช่ปะที่เล่นเกมเดี๋ยวนี้มันตายหมดละ
เยอะเยอะ ใช่ครับ ครับ
ไม่มีละแต่ว่าเพิ่งเห็นฟีดโปรโมทขึ้นมาว่าร้านเกมที่ทำเป็น วี อาร์ เพราะนั้นคือมันคือรูปแบบที่เราต้องเจอเร็วๆนี้แหละ
ครับ
แต่สิ่งที่เห็นอาทิตย์ที่แล้วก็คือเรื่องของ เอ อาร์ เนี่ยที่น้องๆบอกว่าเฮ้ยทำไมถ่าย ทู ดี แล้วมันขึ้นเป็น ทรี ดี
เหมือนนึกว่าแบบว่ามันแปลงให้เอง
เออเกือบตกงานไปแล้วเรานะฮะ
<laughs> มีคนเข้าใจผิดเยอะ
เออโอเคนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จากตอนนี้เป็นต้นไปครึ่งชั่วโมง
<laughs> ครับ ครับ
ทำให้เป็นให้ได้
อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างก่อนที่ ที่เราเห็นกันในฟีด
<laughs> ครับ
นะครับ
อ่าจัดไป
นี่วิดีโอตัวอย่างนะ เนี่ย สแกน drawing
อ๋อวันนั้นเนี่ยด้วยคลิปนี้เนี่ยเกือบตกงานเลย
อ่า ครับ งานเข้าเลย
อ่า
<laughs> นึกว่ามันแปลงให้เอง
ครับแค่ถ่ายปุ๊บ
นะ ไม่ใช่ไม่ใช่
ทีแรกคิดว่าฟังก์ชัน ทู ดี ทู ทรี ดี บน SolidWorks มันจะเก่งขนาดนี้แล้ว
ไม่
นะครับนั่นคือเทคโนโลยี เอ อาร์
ครับ คือเทคโนโลยี เอ อาร์
ครับ
นะ ก็ที่จริงมันก็สอดคล้องกับ SolidWorks ด้วย
ครับ
นะครับ ตั้งแต่ตัว สองพันสิบเก้า ขึ้นมามันมีตัว Add-in เพิ่มขึ้นมา
อ่า
เอาไว้ให้แบบว่าเราส่งไฟล์เป็นนามสกุลกลางของพวก เอ อาร์ วี อาร์ อะไรพวกเนี้ย
อืมเป็นเป็นเป็นซอฟต์แวร์หรือเป็น
นะครับ ได้เลย
tool อีกตัวที่เอาโมเดลบน SolidWorks ไปทำงานต่อว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นแบบทำแอนิเมชันอะไรมาก็เอาไปได้ด้วย
ครับครับ
นะครับ แต่ เอ อาร์ มันมีหลายตัว
อืม
นะครับ อันนี้มา มาโชว์ อ่า ตัวหนึ่งชื่อ Unity
อ่า
นะครับ
คือตัวตัวหลักๆที่แท็กใช้ทำเลยแหละ
ก็ ใช่ครับ ซึ่งมันเป็นเหมือน Open Source คือสามารถ อ่า control เรื่องของเขียนภาษาโปรแกรมเข้าไปได้
ครับ
นะครับ แต่อันนี้เอาแค่ Basic
อือฮึ
นะ
เอาเอาครึ่งชั่วโมงเป็นงั้นเถอะ
ก็ ครับ <laughs> เดี๋ยวมาดูที่ SolidWorks ก่อนละกันนะครับ
ครับ
ใน SolidWorks ตอนนี้ก็ อ่า ผมติดตั้งตัวเสริมเข้ามาเรียบร้อยแล้ว
อ่าฮะ
นะครับ ที่จริงก็ไปดาวน์โหลด แล้วก็ติดตั้งเพิ่ม
อืม
นะครับ มันก็คือ SolidWorks เอ็กซ์ อาร์
อ่า
Exporter
อ่า
นะครับ อ่า ตัวนี้พอ Add in เข้ามาเสร็จแล้วปุ๊บ มันจะมีนามสกุล Type Save As
ครับ
นะครับ ให้เราอยู่ข้างล่างเลย สองตัว
อ่า
นะครับ เป็น อ่าแหละ จี แอล ที เอฟ
อือฮึ
นะครับ ก็ลองเลือกไปก่อนนะครับ ใน Option เนี่ยมันติ๊ก อ่าเอาเนื้อหา
อืม
นะครับจากในไฟล์ของ สาม ดี ของเราใน SolidWorks เนี่ยเอาอะไรไปบ้าง
คือถ้ามีแต่ ทรี ดี โมเดลก็ไปแต่ ทรี ดี โมเดล
ใช่ครับ
แต่บางคนทำแอนิเมชันไว้บ้าง render หน่อยนึง
อ่า ครับ
อะไรงั้น
อืม บางทีอ่าใส่ Material จัดแสงอะไรไว้เนี่ยใน SolidWorks อ่ะมันก็ดึงเข้าไปได้
อืม ครับ
เนี่ยมีพวก Lighting มี Camera มี View
ครับ
แล้วก็มี Animation
อืม
นะครับ แต่ตัวนี้เราเป็นแค่ไฟล์ part เล็กๆ
อ่าอ่าฮะ
นะครับ เป็นตัว Gearbox เราก็ไม่ได้ติ๊กอะไร
ครับ
นะครับ ก็อ่าลองทำการเซฟ นะครับ เซฟไป มันก็จะเก็บค่า เดี๋ยวไปลองไปดูในตัวโปรแกรมมันจะมีเป็น Material มันด้วย
ครับ
นะครับ โอเค จากนั้นก็ไปที่ตัวโปรแกรม Unity
อือฮึ
นะครับ ตัว Unity ตัวนี้เราก็ติดตั้งมาเรียบร้อยนะครับ add in อะไรพวก เอ อาร์ เข้ามาในตัวโปรแกรม
ครับ อืม
นะครับ เวลา new โปรแกรมเข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ ก็อันดับแรกในส่วนของการสร้าง นะครับ ก็ ไปที่เว็บก่อน
อืม
นะครับ ไปที่เว็บ มันจะใช้ควบคู่กับ Vuforia
อ่า
Engine นะครับทำไมถึงต้องใช้ควบคู่กัน อย่างเมื่อกี้
ครับ
drawing มันจะ มีสัญลักษณ์รูปภาพ ก็คือตัว
อ่า
drawing นั่นแหละ
ครับ
นะครับ อย่างก็คือตัวนี้นี่
อือฮึ
สัญลักษณ์รูปภาพตัวนี้ นะครับ
คือจริงๆก็เป็นภาพฉายของ ทรี ดีโมเดลตัวนั้นแหละ
ภาพฉายของ ทรี ดี Model นะครับ
อ่า
แต่เราอยากให้มันมี สาม ดี อยู่บนเนี้ย
อ่า
เวลาส่องกล้องเข้าไปจากมือถือหรือว่า
อ่า
แท็บเล็ตต่าง
คือเป็นตัวเซตให้มันคู่กันวันเถอะ match กันอ่า
ๆใช่ครับนะทีนี้มันก็มาใส่ ตัว Vuforia
ครับ
ในการสร้างนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมีในส่วนของ license
อืม
นะครับของเขาก่อนก็อาจจะเข้าไปที่ตัว Get Development
อือฮึ
นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวสร้าง ในส่วนของตัว License Key
ครับ
นะครับ ก็เหมือนจะสร้างโฟลเดอร์อะไรของเราไว้เนี่ยแหละ แล้วก็กด Confirm แต่นี้ผมสร้างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ อือฮึ
ก็จะเป็นตัวนี้เนี่ย
หลายคนจะสงหลายคนจะสงสัยว่าแล้ว
แล้วก็
Vuforia ที่ว่าเนี่ยมันฟรีไหมครับ
อ่า มันฟรีครับในในส่วนของตัว Unity กับ Vuforia
ฟรีเลย
มีฟรีอยู่
โอเค
นะครับ แต่มันก็จะมีข้อจำกัดเรื่องของอ่าแท็กที่มันไม่เกิน
อืม
หนึ่งพัน หรืออะไรประมาณนี้นะครับ
ก็จริงๆผู้ผลิตซอฟต์แวร์ก็ต้องมี limit ไว้บ้างประมาณนั้นไม่งั้นก็คงทำฟรีตลอดนะฮะ
ใช่ใช่ครับ ครับผมอ่าอันนี้เราก็คือคลิกไป
อ่า
Copy License ตัวนี้เดี๋ยวเราจะไปใส่ในตัวโปรแกรม
ครับ อือฮึ
นะครับ จากนั้นรูปภาพที่จะไป ทำเป็นแท็ก นะครับ ก็ติ๊กมาที่ตัว Target Manager
ครับ
นะครับ แล้วก็ Add Database
อือฮึ
นะอันนี้ก็คือตั้งชื่อปกติเหมือนกัน แล้วก็กด Create ไป
ครับ
นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ เอ อาร์ Drawing นะครับ ที่เราทำการสร้างไว้
ครับ
อ่า อ่า แล้วก็ add รูปภาพครับ เบาไปที่ตัวรูปภาพที่เรามีอยู่ ตัวนี้
ก็คือเราถ่ายธรรมดานี่แหละ
ถ่ายธรรมดาหรือว่าเป็น
เอ้ยไม่ใช่เขาเรียกอะไรนะ screen capture
อ่า capture มาก็ได้ครับ
อืม
กด Open มา แล้วก็กำหนดขนาดนะครับ อันนี้ใส่เป็นหนึ่งก็ได้
ฮะ
นะครับ แล้วก็กด Add เลย อ่ะมันก็จะเข้าไปอยู่ใน list นะครับ ตรงนี้ก็รอเขาตรวจสอบหรือว่า refresh สักครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ มันจะขึ้นเป็น คุณภาพของรูปภาพด้วย
จริงๆก็คือเป็นเป็นโปรแกรมตรวจว่าภาพที่ได้มันมีคุณภาพหรือเปล่าใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ บางทีมันเป็นภาพแบบพื้นๆเลย ไม่มีลายเส้นอะไรอย่างเงี้ย หรือว่ามีน้อยไป
contrast มันต่ำ อ่า
นะครับ มันจะขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์ตรงนี้แหละ เป็นดาว
คือถ้า contrast มันต่ำมัน detect ไม่เจอมันเถอะใช่ไหม
มันอาจจะ detect ไม่เจอเวลาส่องไปแล้วรูปภาพไม่ขึ้นสักที
อืม อ่า
นะครับ ก็คือตัวเรตติ้งตรงนี้แหละนะครับ จากนั้นเราก็
สักประมาณสักประมาณกี่ดาวถึงจะโอเค
น่าจะสักสี่ดาวขึ้นไปครับ
สี่ดาวขึ้นไป
ถ้าสามนี้อาจจะมีอาการที่แบบไปส่องสักพักนึงอ่ะ
สแกนแล้วไม่เจอ
มันถึงจะขึ้น
อ่า อ่า
นะครับ แต่ถ้าห้าดาวปุ๊บขึ้นเลย
อ่า
นะครับ คุณภาพดี อ่า เราอยากได้รูปภาพตัวไหนเข้าไปเป็นแท็กเราก็ติ๊กเครื่องหมายถูกไว้
ครับ
นะครับ จากนั้นก็กดดาวน์โหลด Database อ่า เราก็ไปเข้าที่ Project Unity นะครับ ก็คือตัวโปรแกรมที่เราจะทำนี่แหละเราก็ดาวน์โหลดนะครับ
Editor อืม ครับ
อ่า ตัวนี้เดี๋ยวก็ไปเลือกพื้นที่จะเก็บ
อือหือ
อ่า ดาวน์โหลดเข้ามาก็พื้นที่จะเก็บในโฟลเดอร์นี้นะครับ เซฟไปเลย เซฟทับไปเลย
อันนี้คือเป็นแพ็กเกจของ Unity แล้ว
Unity ละนะครับ
เอาภาพตัวนั้น combine มากับไฟล์บางส่วน
ใช่ครับ อ่า ทีนี้ก็ไปที่ตัวโปรแกรม Unity อ่า เท่ากับว่าเราไปเอา license กับตัวแท็ก
ครับ
มาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะครับ อ่า จากนั้นเราก็ตัว import package ที่เรา export มาเมื่อสักครู่นี้
Export มา
นะครับ เราก็กดนะ แล้วก็ import เข้ามานะครับ ก็ import เข้ามาแล้ว
อืม
นะครับ จากนั้น อ่า ด้านซ้ายมือเราจะทำเป็น เอ อาร์ ใช่ไหมครับ เราก็เข้าไปที่ Engine ของตัว Vuforia นะครับ แล้วก็เลือกเป็นกล้อง เอ อาร์ มันก็ขึ้นสัญลักษณ์กล้องขึ้นมา
อือหือ
นะครับ เป็นกล้อง เอ อาร์ จากนั้นก็คลิกขวาต่อนะครับ เลือกเป็น Image Image ก็คือแท็กของเรานี่แหละ
อืม
นะครับ ถ้ามันมีแท็กหลายๆตัวเนี่ย มันจะขึ้นอยู่ตรงด้านข้างเนี่ย
ครับ
นะครับ ตรงนี้เราเลือกมาแค่รูปภาพเดียว
รูปเดียวอืม
นะครับ โอเค แล้วก็ตัวไฟล์ SolidWorks
อืม
ที่เรา Export ไว้นะครับตัว
ที่เป็นไฟล์นามสกุล G L I F เออ G F อ่า
จี แอลที เอฟ อ่า นะครับ นี่ ก็ตรงนี้มันจะมี Import
ครับ
ด้านบนเมนูนะครับ
อืม
เราอาจจะไปดาวน์โหลดติดตั้งมานะครับ
อืม
มันก็เหมือนเป็น Add-in เป็น Plug-in ของตัวโปรแกรมเหมือนกัน
ครับ
นะครับ ตัวนี้ก็ติดตั้งมาเรียบร้อยก็ Import เข้ามาครับ ไปเลือกตัวโมเดล นี่ก็จะเห็นตัวนี้นะครับ กด Open อ่า แล้วก็เข้าไปไว้ที่ตัวโฟลเดอร์ที่เราจัดเก็บ
ครับ
นะครับ แต่ไม่ให้เสียเวลาก็เอาใส่ไว้เรียบร้อยแล้ว
อืม
นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะโหลดเป็นนาทีเลย
อืม
นะครับ ก็จะเป็นไฟล์ตัวนี้อ่า
ครับ
จากนั้นเราก็ลากเข้าไปใส่ในโปรเจกต์ จะลากไว้ใส่ในพื้นที่นี้ก็ได้ครับ ในตรงนี้ก็ได้ เนี่ยก็จะขึ้นตัวนี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็เอาตัวชิ้นงานนี้แปะให้มันตรงกับรูปภาพ
อืม
นะครับ ให้มันสเกลได้อ่ะลองใส่ไปก่อนื
อ ม
นะครับ สักหกอ่ะนี่เราก็ปรับมา
ครับ
นะครับ ดูตัว drawing หน่อยครับว่ามันถูกต้องไหม นี่รูรูสี่รูจับอยู่ตรงนี้
ครับ
นะครับ น่าจะผิดด้านอยู่ อยู่ฝั่งนี้อ่าเราก็หมุนหนึ่ง
ถ้าผิดตำแหน่งก็หมุนอีก หมุนอีก
ร้อยแปดสิบ
อ่า
อ่านะครับแล้วก็วางให้มันเป๊ะนิดนึง
ครับ
นะครับ ที่จริง control มันสามารถกดเนี่ย W S A D
ได้หมด
เหมือนเล่นเกมนะครับมันที่จริงโปรแกรมตัวนี้มันคือโปรแกรมสร้างเกม
อ่า อ่าตัว Unity ใช่ไหม
ใช่ครับ Unity Game นี่นะ โอเคอันนี้ก็เอามาแปะคร่าวๆแล้วเรียบร้อยนะครับจากนั้นก็เอาตัวชิ้นงานเนี้ยเข้าไปใส่ใน Image Target
ครับ
นะครับเวลาส่องขึ้นมาให้มันอยู่ในนี้ นะครับโอเคทีนี้ก็ไปเช็คที่ตัว
อืม
เอ อาร์ นิดนึง
ครับ
นะครับ นี่ ตัวนี้ครับ License Key
อ่าฮะ
นะครับที่ที่เราจะต้อง Copy มาวาง
เอ๊ะทีแรกเหมือนเรา
นะครับ
copy มาตอนเข้าเว็บใช่ไหม
จากเข้าเว็บนะครับแล้วก็มา
อ่า
มา Copy วางในนี้
ครับ
นะครับ ตรงนี้อ่ะแล้วก็ดูด้านล่างครับ เราจะใช้เป็นอุปกรณ์อะไรในการฉาย
อืม
นะครับตรงนี้ผมจะใช้เป็นตัวเว็บแคม
อ่า
นะครับตัวนี้ Logitech หรือว่าจะเป็นตัว Integrate ก็ใช้กล้องที่โน้ตบุ๊กเราก็ได้
ก็ได้เหมือนกัน
นะครับอ่า อ่าทีนี้ลองลอง test ดู
อืม
นะครับ กด play นี่ให้จอหน้าจอใหญ่หน่อย ขึ้นมาแล้ว
อ่า
นะครับ
ถ้าฉายหน้าผมไม่ขึ้นถ้าฉายฝั่งนี้ไม่ขึ้นใช่ไหม
อันนี้ก็เป็นกล้อง นี่
ถ้าแท่งเหล็กขึ้นมาแล้วจบงานเลย
<laughs> นะครับอ่าลองลองเอาแท็กเข้ามา
อ่า โหทำไมมันใหญ่อะซูมได้ไหม ปั๊บ
นี่ขึ้นมาแล้ว
นี่แหละเหตุผลที่จะตกงานวันนั้นนะครับ
นะครับนี่ก็หมุนหมุนแผ่นกระดาษเนี่ยได้เลย
อ่ามาช่วยช่วยช่วยปั๊บโอ้เหมือนของจริงอ่ะใช่ไหม
นะครับ อ่า ซูมก็ได้ นะครับ
เนี่ยคือจริงๆถ้าภาพคุณภาพสี่ห้าดาวเมื่อกี้นะ contrast มันดีปุ๊บเนี่ยมันไม่หลุดไง
ไม่หลุดเลยขึ้น
แต่บางตัวเราเห็นแบบตุ๊กกักกุ๊กกักเหมือนจะหลุดอ่ะเนี่ยเหมือนจริงเป๊ะเลย
ใช่เนี่ย
อ๋ออ้าวหลุดไปแล้วนี่กลับมาอย่างรวดเร็ว contrast ดี
อ่า อันนี้เอาไปใช้ทำอะไรได้บ้าง อย่างเช่นพวกงานขายเครื่องจักรอะไรพวกนี้
อ่า
นะครับเราเขียนไฟล์จาก SolidWorks อยู่แล้วเนี่ย Export เป็นเครื่องเลยสาม
อ่า ครับ
ดี แล้วก็ไปแปะในโบรชัวร์
อ่าฮะ
นะเราก็ทำแบบแอปพลิเคชันขึ้นมาก็ส่องเข้าไปเลย นะครับก็เดี๋ยวแนะนำเพิ่มเติมเป็นแอปพลิเคชันลงในมือถือ
อ่า
นะครับอันนี้เราผ่านเว็บแคมเนาะ ถ้าอยากจะทำเป็นมือถืออย่างเช่น Android iOS ปึ๊บนะครับเราก็เข้ามาที่ไฟล์แล้วก็ build setting
อันนี้เหมือนเมื่อกี้เรา test เฉยๆนะคราวนี้เอา output เราจะไปใช้ใน
ใช่เมื่อกี้เรา test ก่อน
device ไหน
ใช่ครับ
เลือกเอา
อ่ะเนี่ยมันก็จะมีตัว Android มี iOS
iOS
นะครับตรงนี้ผมใช้เป็น Android ก็ Switch Platform มานะครับมาตั้งอ่าแน่นอนเป็นแอปพลิเคชันมันต้องมีไอคอน
ครับ
นะครับหรือว่าเป็นเวอร์ชันอะไรอัปเดตอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็
ครับ
สามารถตั้งชื่อตรงนี้ได้ตั้งชื่อแอปได้
อ๋อ
นะครับว่าเราอยาก build มาเป็นแอปชื่อว่าอะไร
ครับ
นะครับแล้วก็ตัวไอคอนเป็นไอคอนแบบไหนอะไรเงี้ยนะครับก็เลือกเราก็ทำไอคอนมาเลยนะครับมาใส่ไว้
อ่า อันนี้จริงๆก็คือจะเป็นไอคอนที่อยู่บน Google Play แล้วเหรอ
อ่า
ใช่ไหม
ยังครับ
ยัง
ถ้าใน Google Play เราต้องสมัครก่อนแล้วค่อยอัปโหลดเข้าไป
อ๋อ
นะตัวนี้ถ้าเราอยากจะ test เราใช้เป็นอ่า save ออกไปเป็นไฟล์ เอ พี เค
อืม
เราก็เสียบสายเนี่ยเข้ากับคอมพิวเตอร์แล้วก็โยนไฟล์มาติดตั้งได้เลย
อ๋อ อ่าฮะ
นะครับ
โอเค
ก็คือไม่ต้องไม่ต้องไปอัปโหลดผ่าน Play Store
ครับ
นะครับอ่าแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของ Minimum โปรแกรม
อืม
นะครับ ก็เนี่ยเป็น Android เวอร์ชันเท่าไหร่
ครับเลือกได้
นะครับบางทีอยากให้ใช้กับพวกรุ่นต่ำๆได้
อืม
นะครับ เราก็เลือกไปตรงนี้นะก็มีประมาณนี้นะในส่วนของอการอัปโหลด
อืม ก็คือจบแล้วแค่นี้เอง
นะครับการ build ในส่วนของตัวโปรแกรม
จริงๆก็โดยโดย process มันถ้าเรามองนะมันเหมือนว่าเป็นการ match กันระหว่างภาพที่เราต้องการสแกนเพื่อโชว์
ครับ
กับ result ที่เราทำไปแล้ว คือบางตัวอันนี้คือพี่แจ็คโชว์แค่โมเดลใช่ปะบางทีมันอาจจะมีแอนิเมชันอื่นๆถ้า
ใช่ ใช่ใช่
ตัวอย่างที่เคยนำเสนอเนาะเป็นแอนิเมชันเลย
ครับก็เราก็มีด้วยเหมือนกัน
อืม
นะครับ เดี๋ยวอยากจะโฆษณาด้วยนะครับ เพราะว่าทาง applicad เองก็ทำแอปพลิเคชัน เอ อาร์ ขึ้นมา
อ่า
นะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวจะให้ดูวิธีเข้าไปดาวน์โหลดก่อนเนาะ
ครับ
นะครับมีเสียงภาคนะ
นี่
เป็นเสียงคนคุ้นเคย
สาวสวย
สาวสวย
น่าจะสวยที่สุดแถวบางนา
เจแซนดี้ <laughs> นะครับ ก็เป็นวิธีการดาวน์โหลดนะครับ ถ้าใครไม่มีปฏิทินของเราก็เนี่ยเข้าลิงก์ Google Drive ได้นะครับ
อืม
ดาวน์โหลดปฏิทินมา
ครับ
นะครับ ตอนนี้เราก็เอาลงตัว Play Store
อ่า
นะครับ
เนี่ยปฏิทินตัวนี้นะครับไม่น่าเชื่อว่าจะมีสาวสวยมายืนอยู่ได้
ในปฏิทินตัวนี้ผมเอาวางไว้บนโต๊ะผมอะหาย
อ่า หายไม่เหลือ
ไม่เหลือ
พอพอจะเทสโดนหยิบไปหมดแล้วไปโดนส่อง
โอ้ นะฮะ
นะฮะ
หายากแล้วตอนนี้
อ่า
นะครับ แต่วันนี้เอามาให้ดูนะครับ
นี่เห็นน่าจะเห็นกันอยู่แล้วน่าจะได้เจอแล้วแหละ
อ่าก็หลายท่านเซลล์หลายท่านก็นำไปแจกลูกค้า
ครับ
นะครับ
อืม
ก็เดี๋ยวลองให้ดูเป็นน้ำจิ้ม
ครับ
นะครับ แต่ผ่านคอมพิวเตอร์แล้วกัน
จัดไป
นะครับเดี๋ยว play ใหม่แล้วกันนะ เวลาเข้ามาในส่วนของตัวแอป
อืม
นะครับ บนมือถืออย่างเงี้ยอ่ามันก็จะมีหน้าต่างตรงนี้แนะนำก่อน
ครับ
นะครับ มันเป็นแอปพลิเคชัน เอ อาร์ ของ applicad
ครับ
นะครับ เวลาเราจะใช้งาน เอ อาร์
ครับ
นะครับ ก็กดกดปุ่ม Play อ่าปึ๊บแล้วก็เข้ามาที่กล้องเลย
อืม
นะครับนี่เราก็ฉายเข้าไปครับ
อ๋อ
อ่าตัวนี้เราทำเป็นลักษณะของเอาคนมาเดิน present
ครับ
นะครับ นี่เจแซนดี้
นี่ไงสาเหตุอันนี้คนยังโอเคแต่จาก ทู ดี เป็น ทรี ดี นี่งานเข้า คนเข้าใจผิดกันเยอะเลยไม่เป็นไง
นะครับอ่าอันนี้อันนี้เป็นลักษณะของคนนะ
อ่า
นะครับเอาคนมา present ลองเป็นวิดีโอ
มีปะ
นี่ <coughs> ที่จริงเราเอา tag พวกรูปภาพพวกนี้ไปแปะในสินค้าเราก็ได้
อืม อ่า
นะครับเป็นพวกวิธีการติดตั้งการ maintenance การใช้งานติดได้หมดเลยแล้วก็เอามือถือส่อง
อืม ใช่ เนาะ
นะครับแล้วแต่ว่าเราจะทำเป็นวิดีโอเข้าไปก็ได้
ใช่คือสุดท้าย product ที่ขายตามห้างผมว่าในอนาคตเนาะมันไม่มีกระดาษแล้วไง
ครับ อ่า
กระดาษไม่ต้องใช้แล้วไม่ต้องโค่นต้นไม้มีปุ๊บเรามี mobile ถ่ายปุ๊บรู้เลยวิธีการใช้งาน
ครับ ใช่
ไม่ต้องเปิด manual กันเยอะแยะแล้ว
นะฮะ
อันนี้คือไป map กับวิดีโอ
map กับวิดีโอปุ๊บนะครับนี่มี สาม ดี ด้วย
อ่า present
นะครับ
animation
นี่
ใช่ปะ sim flow ก็ flow จริงแล้วไม่ต้องเปิดคอมมาแล้ว
อ่า นี่
นี่
มีน้ำไหลด้วย
อือฮึ
นะครับ
เจ๋งเจ๋ง
มีอะไรอีก มีการติดตั้งเรื่องของ
อ่า
wiring
อ่างานไฟฟ้า
นะครับเนี่ยดูได้เลย นะว่าเรา connect ตรงไหนบ้างเนาะ
อันนี้ถือเป็นไอเดียนะ
นะครับ
ใครที่แบบสนใจอยากมีไอเดียสร้างสรรค์แปลกๆดีๆกว่านี้ก็นำเสนอกันมา
นี่
นะฮะแนะนำกันได้ ทรี ดี Product อ๋อ
อีกหน่อยไป present line ผลิตก็นี่เลยส่องเอาเลยเลยมือถือ
ครับ ครับอืม
นะครับ อันนี้เป็นแค่น้ำจิ้มก่อน
ครับ
นะครับถ้าอยากรู้มีอะไรบ้างก็เข้ามาดาวน์โหลดในแอปพลิเคชันเราได้
ต่อต่อไปเนี่ย ปฏิทินตัวนี้มันก็จะคือ ทรี ดี Catalog
ครับ
ใช่ไหมเรามี Catalog เล่มหนึ่งเราไปเนี่ยแค่เนี้ย
ใช่
present นำเสนองานได้แล้ว
ครับบางทีอยากจะ present สินค้าในบริษัทเราเนี่ยแค่ยื่นนามบัตรอ่ะ
อืม
ก็สามารถให้มันขึ้นเป็นแอปพลิเคชันเป็น ทรี ดี เป็นอะไรได้หมดอ่ะ
ทุกอย่างเลยคือหน้าที่ก็คือเอานามบัตรเราไป
ใช่ครับ
map กับอะไรที่นำนำเสนอแหละใช่ไหม
อะไรก็ได้ใช่ครับ
โอเคเจ๋งเลยวันนี้